ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยม กัลยาณชนทั้งหลาย นะ วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาอธิบายในเรื่องของปรากฏการณ์ ตามธรรมชาติ นะ ซึ่งก็มีอยู่สองปรากฏการณ์ด้วยกันก็คือ ปรากฏการณ์ ภายนอก แล้วก็ปรากฏการณ์ภายใน ภายในก็คือภายใน รูปในนามของเรานี่แหละ แต่ทีนี้มาฟังปรากฏการณ์ข้างนอกก่อน คำว่าปรากฏการณ์นั้นก็คือสิ่งที่มันปรากฏอยู่ในโลกของเรานี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างนะ เรานั่งอยู่เนี่ยเรามองไปรอบๆด้านนะ อาจจะอยู่ในสถานที่ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็มองเห็น อะไรต่างๆได้ สิ่งที่เรามองเห็นสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราได้กลิ่นได้สัมผัสลิ้มรสนั่นแหละ มัน ถูกเรียกว่าปรากฏการณ์ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ภูเขาแม่น้ำลำธาร สรรพสิ่งสิงสาราสัตว์ทั้งหลายแหละ รวมทั้งมนุษย์ สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่ปรากฏ เรียกว่า รูปสังขาร คือเป็นสังขารเป็นการปรุงแต่งเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งที่เราสามารถที่จะแตะต้องสัมผัสได้ จึงเรียกว่ารูปสังขาร ทีนี้วันวันหนึ่งน่ะ เราก็เห็นแต่เราก็จะให้ความสำคัญแต่สิ่งเหล่านี้ นะ ไม่ว่าอะไรที่เราได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสอะไรทั้งหลายแหละเนี่ย เราจะให้สำคัญอยู่กับแต่สิ่งเหล่านี้แหละ นะ คนมีรถก็ให้สำคัญกับรถมีบ้านก็ให้สำคัญความสำคัญกับบ้าน ให้ความสำคัญกับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มองไปทางไหนก็มีแต่ สิ่งที่ปรากฏ ใจเราก็ไปอยู่กับสิ่งโน้นสิ่งนี้หมดเลย ตาเห็นรูปก็ไปอยู่กับรูปหูได้ยินเสียงก็ ใจก็ไปอยู่กับสิ่งที่ได้ยิน จมูกได้กลิ่นใจก็ไปอยู่กับสิ่งที่ได้กลิ่น มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เราเกิดจน เราจะต้องตายจากโลกนี้ไปนั่นแหละ ทุกๆคนนะจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ทั้งหมดเลย นะ แต่ไม่เคยมีใครให้ความสำคัญกับความว่างเปล่า อันนี้เป็นปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่ง เราให้ความสำคัญแต่ สิ่งที่ปรากฏแต่เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับความว่างเปล่า มันก็ปรากฏอยู่นะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จับต้องได้แล้วก็ไม่มีรูปไม่มีร่างไม่มีสีมีเสียง เราก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญ นะ เราจะเห็นความแตกต่างระหว่าง สิ่งสองสิ่งนี้ นะ คือสิ่งที่ปรากฏให้เราได้เห็นด้วยอายตนะทั้งหลายแหล่น่ะ มันไม่เคยหยุดนิ่งเลย นะ โดยเฉพาะเรื่องของมนุษย์นะเราไม่ต้องไปพูดไกลเอาเรื่องของมนุษย์นี่แหละ ทำนู่นทำนี่ กิจกรรมภารกิจในแต่ละวันนี้มากมายก่ายกอง จนไม่สามารถที่จะ ให้เวลากับความสงบให้กับเวลากับความหยุดนิ่งได้ นะ เราก็หลงอยู่อย่างนั้นนะ ไปให้ความสำคัญ กับสิ่งที่เป็นรูป แต่ว่าไม่เคยมีใครให้ความสำคัญกับความว่างเปล่านี้เลย ทั้งที่ว่า ความวุ่นวายความปรากฏการณ์เหล่านั้นมันปรากฏอยู่ในความว่างเปล่า และไอ้เจ้าความว่างเปล่านี่มันก็ใหญ่โตมโหฬาร ไม่มีขอบเขตไม่มีแดนกั้นไม่มีที่สิ้นสุด แม้แต่ตัวเราเองนั่งอยู่เนี่ยหรือว่าเดินไปไหนมาไหนได้เนี่ย เราก็เป็น ปรากฏการณ์ที่ปรากฏอยู่ในความว่างนี้ และความว่างนี้ก็มีความสงบเงียบอยู่ตลอดเวลา มันไม่ได้ร้อนมันไม่ได้หนาว ไฟไหม้มันก็ไม่เดือดร้อน น้ำท่วมมันก็ไม่เดือดร้อน เขาก็ว่างของเขาอยู่อย่างนั้นนะ แต่สรรพสิ่งทุกอย่างมันมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆมันไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้ในสภาพเดิมได้ เรียกว่าทุกขมะคือทนอยู่ไม่ได้ อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย แต่ความว่างเปล่าของจักรวาลนี่มันไม่เคยเปลี่ยนแปลง โลกจะแตกดวงดาวจะดับ ตะวันจะมอดมันไม่ได้เกี่ยวกับความว่างเปล่านี้เลย เราเห็นไหมว่า ความยิ่งใหญ่ไพศาลหรือว่าอำนาจที่มี สิ่งเป็นสิ่งที่มีอำนาจมหาศาลมากก็คือความว่างเปล่านี่แหละ ทีนี้เรามาดู ปรากฏการณ์ข้างใน ข้างในของเราเนี่ย พูดถึงว่าทั้งหมดแล้วเนาะทั้งนอกกายในกายนี่แหละแต่มันเป็นรวมเป็นตัวกาย เป็นรูปเป็นนามนี่แหละ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่ามีองค์ประกอบอยู่5ส่วนก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทีนี้สิ่งที่เป็นหลักจริงๆนะ สิ่งที่เป็นองค์ใหญ่เป็นประธานก็คือ ตัววิญญาณ ตัววิญญาณนี้จะเรียกออกมาอีกว่าจิตบ้างเรียกว่าใจบ้าง แล้วแต่ลักษณะของการทำงาน นะ คนเราเนี่ย จะให้ความสำคัญเหมือนกับที่ให้ความสำคัญข้างนอกล่ะคือเราจะมาให้ความสำคัญกับรูปบ้าง ให้ความสำคัญกับเวทนาบ้างให้ความสำคัญกับสัญญาบ้างกับสังขารบ้าง เราจะเห็นอยู่แต่อย่างนี้ ไอ้วิญญาณที่เป็นธาตุรู้ที่มันมีความว่างเปล่าเหมือนกับจักรวาลเนี่ย ไม่เคยมีใคร สนใจเรื่องนี้เลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟัง วันๆเราก็จะมาสนใจแต่ รูปร่างหน้าตา สนใจในเรื่องของการของงานที่จะต้องทำแล้วก็มาสนใจที่นอกจากมาสนใจร่างกายแล้วก็ไปสนใจความรู้สึกก็คือเวทนานั่นแหละ เดี๋ยวก็ชอบเดี๋ยวก็ชัง รักโลภโกรธหลง มีอยู่ทุกอย่างนั่นแหละกิเลสตัณหาอุปาทานอวิชชา108,000ประการนั่นแหละที่อยู่ในเนี่ยมันนับไม่ถ้วนนับว่าไม่ไหว พวกนี้เป็นธรรมารมณ์เป็นความรู้สึก เราก็มาให้ ความสำคัญแต่กับความรู้สึกเหล่านี้ นะ แล้วเมื่อเกิดความรู้สึก สัญญามันก็เกิดพร้อมกันนั่นแหละมันก็จำไว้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  แล้วสิ่งที่ปรากฏอีกต่อไปล่ะ ก็คือเรื่องของความคิด หรือว่าสังขารขันธ์นั่นแหละ คำว่าขันธ์ก็คือมันคิดไปต่างๆนานาน่ะมันไม่ใช่ว่ามันคิดแต่สิ่งเดียวก็เลยเรียกว่าขันธ์ มันก็ความคิดอันเดียวแหละแต่มัน คิดไป108ก็เลยเป็นความคิดหลายตัวหลายสิ่งหลายอย่างไป แต่ก็คือหน้าที่ของสังขารขันธ์นั่นแหละ ไอ้ตัวนี้สำคัญมาก นะเพราะมันเป็นตัวนำมาซึ่งความรู้สึกนำมาซึ่งเวทนานั่นแหละ วันหนึ่งวันหนึ่งเราคิดไป108,000ประการ ความคิดนี่ คือถ้าเราใช้เป็นมันก็เป็นประโยชน์มากแต่ถ้าเรา ใช้ในทางที่ผิดมันก็เป็นโทษมหันต์เหมือนกัน เราจะเห็นแต่ความคิดเวลาคิดออกมาก็เป็นอ้าว กูคิดนะ มันเป็นอย่างนี้ไปหมดเลย เห็นแต่อยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็เกิดความรู้สึกเกิดความคิดเกิดความรู้สึกเกิดความคิด สลับกันไปสลับกันมาระหว่างเวทนากับสังขารน่ะ มีแค่นี้ชีวิตมนุษย์ วันทั้งวันน่ะ ทีนี้เราลืมไปว่า ตัวหลักตัวธาตุรู้ของเราที่เป็นความว่างเปล่าเนี่ย นะธาตุรู้เนี่ยวิญญาณธาตุเนี่ยมันเป็นธาตุว่างเปล่า มันมีความว่างเหมือนอย่างธาตุว่างที่อยู่ภายนอกที่อยู่ข้างหน้าของเราเนี่ยไปจนทั่ว ทั้งสากลจักรวาลนั่นแหละ แต่มันมีคุณสมบัติรู้ มันก็ไปรู้มันไปรู้เวทนาคือไปรับรู้ความรู้สึกมั่ง มันไปรู้เอาความคิดมั่ง แล้วก็ มีการยึด เอาว่าเป็นตัวเป็นผู้เกิดความรู้สึก ตัวเองนะเป็นผู้ คิด ตัวเองเป็นผู้คิดเป็นผู้ปรุงแต่งตัวเองเป็นผู้มีความรู้สึกตัวเองเป็นผู้จำได้ รูปร่างนี้ก็เป็นของเราร่างกายนี้เป็นของเรา มันมีลักษณะนี้ สาเหตุก็เพราะว่าธาตุรู้ของเราตัวนี้เขายังไม่ได้เกิดปัญญา เขาจึงมีความสำคัญมั่นหมายที่ผิดๆแบบนั้น คนทุกคนก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละ คือวิ่งตาม ขันธ์ทั้งสี่ข้างต้นนะ แต่ตนเองนั้นไม่รู้ คือเป็นสิ่งที่ อยู่นิ่ง เมื่อเป็นสิ่งที่อยู่นิ่งในความสำคัญ คนจึงไม่ให้ความสำคัญ เหมือนความว่างเปล่าที่อยู่ข้างนอกนะ มีความนิ่งความสงบอยู่อย่างนั้นนะ คนเลยไม่ได้ให้ความสำคัญ วันวันหนึ่งคนจะไปให้ความสำคัญแต่สิ่งที่มัน ปรากฏ ให้รับรู้ปรากฏให้เห็นได้ เหมือนกันกับคนที่ไปดูหนัง นะ ในหนังนั้นมีบทบาทต่างๆมากมายสารพัด เรื่องบูเรื่องบุญ ชิงรักหักสวาทเรื่องโกรธเรื่องแค้นเรื่องอาฆาตพยาบาทเข็นฆ่าตีรันฟันแทง มีหมดอยู่ในหนังนะ เราก็นั่งอ้าปากค้างหวอดูอยู่นั่นนะ เขาแสดงอะไรให้เราดู เหมือนกับว่าเป็นจริงเป็นจัง ทั้งที่หนังก็เป็นภาพมายาแต่เราดูแล้วเป็นจริงเป็นจัง ใช้อารมณ์ตามไปด้วยคิดตามไปใช้อารมณ์ตามไป ไม่มีใครเคย มีสติย้อน กลับมาดูที่ใจของตนเองเลย ไม่รู้ว่าไอ้ตัวรู้ธาตุรู้ของตนเองน่ะไอ้ความว่างเปล่าตัวนี้น่ะ มันถูกลืมไปเลย นะ เหมือนกัน ความรู้สึกนึกคิดข้างในของเราก็เหมือนภาพยนตร์เลย ฉายเรื่องโน้นฉายเรื่องนี้ พระเอกนางเอกคนโน้นคนนี้มันปรุงมันแต่งมันคิด มันรู้สึกขึ้นมาของมันอยู่อย่างนั้นน่ะ ไอ้รู้ก็ไปรู้ไปดูไปดูที่หนังที่เขาฉายให้ดู ลืมมาดูตัวเองทีเนี้ย ทั้งที่ตัวเองนี่มันสงบอยู่นะ สงบอยู่ตลอดความว่างเปล่านี้สงบอยู่ตลอด หนังเขาฉายอยู่ นะความรู้สึกนึกคิดเขาฉายให้ดูอยู่ก็รู้อยู่นะ แต่เพราะตัวเองยังมีสติปัญญาไม่พอก็เลย เข้าไปร่วมวง เข้าไป เกาะไปยึดคิดว่าความรู้สึกก็เป็นของฉันความคิดก็เป็นของฉันร่างกายนี้เป็นของฉัน อะไรอะไรมันก็มาลงที่ ตัวของฉันหมดเลยเมาออกมาหมด นี่แหละทำให้ชีวิต มันเป็นทุกข์อยู่ทุกวันเนี่ย ก็เพราะว่าเราไม่รู้จักตนเอง เราทั้งหลายหลง ไม่เคยกลับมาดูที่ฐานของตนเองว่า ไอ้รู้เนี่ยเขามีคุณสมบัติอย่างไรไม่ได้ศึกษากัน แล้วก็เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะมองยากด้วย ไอ้ความคิดมันยังมองเห็นอยู่คือมันเป็นภาพมายาอยู่ ไอ้ความรู้สึกมันก็แสดงออกอยู่ รักโลภโกรธหลงเขาแสดงออกทั้งหมดเลย แต่ตัวรู้เขาไม่เคยแสดง มีหน้าที่รู้แต่เพราะว่าขาดสติปัญญาคุ้มครอง ก็เลย เข้าไปรวมพวกกับเขา เข้าไปในจอหนังเข้าไปแสดง นะ เป็นอย่างนั้นแหละ ทีนี้เรามาภาวนานี้ก็เพื่อที่จะให้รู้ธรรมชาติแบบนี้แหละ ให้แยกออกมาซะกายก็เป็นกาย ความรู้สึกนึกคิดก็เป็นของใครของมัน เมื่อพวกนี้เด่นชัดเราก็จะเห็นว่า ไอ้รู้ที่มันอยู่นิ่งๆมีอยู่ เรามีสติปัญญารักษาอยู่เนี่ยเขาจะไม่เข้าไปยุ่งกับพวกนี้ ก็แค่รู้แค่เห็น เหมือนเราไปดูหนังเรานั่งดูอยู่เฉยๆถามว่าเราเดือดร้อนไหม เราไม่ได้เดือดร้อนหรอกจอหนังเราก็ไม่ได้ไปปักไปขนช่วยเขา ให้เขาแสดงตีรันฟันแทงกันอยู่ในหนังเราก็ไม่ได้ไปลบไปฆ่าช่วยเขา เรานั่งอยู่เฉยๆ แล้วเราทำอย่างนั้นกับตัวเองได้ไหมล่ะ คือให้รู้ของเราเนี่ย เวลาความคิดเกิดก็ให้รู้อยู่เฉยๆดูอยู่เฉยๆให้รู้ให้เห็นอยู่เฉยๆเวลาเกิดความรู้สึกเกิดความโกรธมาอย่างนี้ก็ เวทนาขันธ์ก็ทำงานนะเขาโกรธนะ ไม่ใช่ฉันโกรธ ไม่เกี่ยวกับฉันเอาอย่างนี้ได้ไหม แยกออกไปสิ ร่างกายนี้เขาเจ็บเขาป่วย เป็นหนักแล้วนะ จะตายแล้วนะ อย่างนี้ เราดูเขา เราไม่ เกิดความทุกข์ไปตามเขาได้ไหม เขาเป็นอะไรก็ดูแลรักษากันไปตามอาการ เพราะว่าก็เหมือนบ้านของเราเราจะต้องซ่อมจะต้องแซมไปตามอาการ แต่เราไม่ได้ผุไม่ได้พังไปด้วย นี่แหละทำอย่างนี้ได้ไหมล่ะ ถ้าทำไม่ได้เราก็ต้องมาฝึกมาฝน เพื่อให้มันรู้เพื่อให้มันตื่นมันแจ่มแจ้ง นี่แหละคือหลักของการปฏิบัติธรรมคือ สรุปแล้วก็ว่าเราอย่าไปหลงปรากฏการณ์ นะ ถ้าหลงปรากฏการณ์เมื่อไหร่แล้วก็ มันก็มีแต่ ทุกข์ที่จะวิ่งเข้ามาหาเรา แม้เป็นสุขก็มันไม่ใช่ความสุขหรอก มันเป็นความเพลิดเพลินเป็นความสนุกสนานมันไม่ใช่ความสุข มันเกิดขึ้นมาแล้วอีกสักพักมันก็ดับมันก็เปลี่ยนสภาวะไปเรื่อย เรื่องของความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่องของความคิดมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย ทำอย่างไรเราจะมาอิสระจากพวกนี้ ถ้าเรา มีความแจ่มชัด ในการใช้สติปัญญาเข้าไปศึกษาการทำงานของขันธ์ห้าว่าแต่ละตัวแต่ละตัวทำงานอย่างไรแล้ววิญญาณของเรานี่ทำงานอย่างไรแล้ว เราไม่มีความหลงเลย นี่มันจบที่ตรงนี้ เราไม่ต้องไปพูดถึงกิเลสต่างๆน้อยใหญ่รักโลภโกรธหลงชิงชังพยาบาทอาฆาต นิวรณ์สังโยชน์อะไรไม่ต้องไปพูดถึง ถอนอวิชชาตัวเดียวหัวหอกมันหลุดทั้งยวง รู้แจ้งชัดในขันธ์แต่ละขันธ์แต่ละขันธ์เนี่ยมันแยกอะไรออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ยอวิชชาหลุดตัวตนมันก็หลุดไปหมดมันไม่มีอะไรเพราะว่า จิตทั้งดวงน่ะมันเป็นอวิชชา อวิชชาหลุดก็คือจิตหลุดออกมาทั้งดวงนั่นแหละ เมื่อ มันแจ่มแจ้งแล้วอ่ะมันจะเอาอะไรมาสงสัย ไม่ต้องไปไล่ตามชื่อมันนะไอ้พวกกิเลสเนี่ย ไอ้แค่ ตัณหาเนี่ยก็108เราไม่ต้องไป มันวิ่งตามไม่ไหวหรอกตายก่อนแน่ๆนะ โดยเฉพาะไอ้พวก ไปดับความโกรธความโลภความหลงเนี่ย ตายทิ้งอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของขันธ์เขาทำงานจะเป็นอารมณ์พวกนั้นนะมันมีเหตุมีปัจจัยมีที่มามันโดนกระทบ เนี่ย เสียงอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันมีเหตุมีปัจจัยของมันเนี่ย จะมาไล่ดับเสียงไหม มันจะไม่ตายทิ้งเปล่าไล่ดับเสียงอ่ะ มันเกิดเองดับเองอ่ะเกิดเองดับเองเพราะมันมีเหตุกระทบมันอยู่ไม่ได้หรอกอารมณ์ของคนเราก็เหมือนกันความโกรธเกิดขึ้นก็ดับเองความโลภเกิดขึ้นก็ดับเอง ความหลงเกิดขึ้นก็ดับเอง แต่ที่มันไม่ดับเพราะอะไร ปรากฏการณ์ฝ่ายด้านความคิด มันไม่หยุด มันไปอย่างนั้นอ่ะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันคิดมันก็ต้องเกิดอารมณ์มันเป็นของคู่กันน่ะอายตนะภายนอกกับอายตนะภายใน เมื่อคุณปรุงฉันก็เป็นเวทนาฉันก็ต้องเสวยคุณปรุงฉันเสวยคุณปรุงฉันเสวย อยู่อย่างนี้แหละ แต่ใจของเราเนี่ยใจของเราเนี่ยอย่าไปวิ่งตามไอ้สองตัวเนี่ย ให้มันดูอยู่ที่เนี่ย ดูอยู่นิ่งๆเฉยๆเนี่ยให้เขาทำงาน เป็นล้อจักรอยู่อย่างเนี้ย ถ้าเข้าไปยึดเอาความคิดก็ทุกข์เข้าไปยึดเอาความรู้สึกก็ทุกข์มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ของพวกนี้มัน ไม่แน่นอนนะ เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้ ดังนั้นแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือมีสติให้ คุ้มครองรักษาตัวรู้ของเราธาตุรู้ของเราเนี่ยเพราะว่าธาตุรู้เนี่ยเขาเป็นธาตุที่ซื่อๆใสสะอาดแต่มีคุณสมบัติในการรับรู้ เขายังไม่เกิดปัญญาเขายังไม่มีปัญญา เราเท่านั้นที่จะเป็นผู้สร้างตนนี้เข้าไป เกิดมาจากไหนเราปัญญา ปัญญา เกิดมาจากสัญญาก็ได้ สัญญาก็คือการไปอ่านไปจำไปจดหรือว่าจากครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนมาก็จำเอามา มันก็จะมาพัฒนา เติมเต็มเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะพัฒนา เป็นปัญญาได้ แล้วก็ปัญญาที่เกิดจากประสบการณ์ในการปฏิบัติของเรานี่แหละ ทำทุกวันทุกวันทุกวันดูอยู่ทุก เวลานาทีเนี่ยดูจิตดูใจดูขันธ์เขาทำงานนี่แหละไม่ได้ไปทำอะไรหรอก ดูที่เขาทำงานจนกว่าจะรู้แจ้งว่าอ๋อธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้นเอง เขาเป็นธรรมชาติที่ปรากฏ เราไม่สามารถที่จะไปบังคับบัญชาเขาได้เลย อย่าลืมนะว่า ใครบอกว่าพระอรหันต์ไม่โกรธไม่อย่างง้นอย่างนี้นี่ ท่านรู้ไหมว่า อารมณ์เหล่านี้เนี่ยมันอยู่กับ ขันธ์ อยู่กับธาตุขันธ์อยู่กับขันธ์ห้า สังโยชน์มันอยู่กับขันธ์ ไม่อย่างนั้นพระอรหันต์ท่านจะแบ่งแยกออกหรือว่าเป็นอุปาทิเสสนิพพานอนุปาทิเสสนิพพาน หรือจะเรียกว่านิพพานกับปรินิพพาน คือถ้าไม่ตายมันไม่หมด นะ ถ้าไม่ตายของพวกนี้เขาต้องทำงานอยู่สิมันมีชีวิตอยู่ แต่ที่เรียกว่านิพพานก็คือ อวิชชาเนี่ยมันหลุดจิตอวิชชาเนี่ยมันหลุดออกไปมันสลายไปมันระเบิดไปก็แล้วแต่บุคคลที่จะปรากฏออกมาไม่เหมือนกัน มันเกิดปัญญาแล้วเวลาอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมาทีหลังเนี่ย จิตดวงนี้มันเต็มจิตดวงที่เกิดใหม่เนี่ยมันก็เต็มไปด้วยสติปัญญาแล้ว มันรู้มันเห็นมันไม่ซึมซับ มันรู้อารมณ์มันเห็นอารมณ์มันรู้ความคิดเห็นความคิด มันไม่รองรับ คือแค่รู้แค่เห็น นะ เหมือนน้ำที่ตกลงบนใบบัวเนี่ย มันสะเทือนไหม มันสะเทือน แต่มันไม่ซึมซาบเข้าไป นี่คือจิตของพระอรหันต์ ไม่ใช่สายฝนตกมาแล้วทื่อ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  แต่ก็มีอยู่นะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ายากมากเป็นพระอรหันต์ในระดับ ที่เป็น มีฤทธิ์มีเดชอะเตวิโชชลาพิญโยนะ แต่ก็ไม่ใช่ถึงกับว่าจะให้ขาด สิ่งเหล่านี้อารมณ์เหล่านี้ขาดจากขันธ์ไปเลยเนี่ย เป็นเรื่องที่ ยาก หรือว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าชีวิตเนี่ย มันมีปกติที่ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันอยู่แล้ว นะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่รับรู้อะไรเลยมันไม่ใช่อย่างนั้น ของพวกนี้มันจะขาดไปพร้อมกันหมดก็คือปรินิพพาน คือตอน หลุดพ้นเนี่ยตัวจิตมันตายก่อนเขาเรียกว่าตายก่อนตายนั่นแหละที่ชอบพูดกันนะ ถ้ายังไม่ถึงจุดนั้นเราก็ถ้ายังไม่เห็นจิตมันสลายไม่เห็นจิตระเบิดเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงเราตายก่อนตายพูดไปก็ คนพูดก็ไม่รู้เรื่องด้วย นะ ในคลิปนี้นะ ถ้าเอาตรงนี้ไปศึกษาดีๆเนี่ยมันจบลงที่ตรงนี้แหละทำได้เลย คือคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยธาตุรู้เนี่ยมันไปเห็นแต่ ปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ภายนอกไปหลงปรากฏการณ์ภายนอกแล้วหลงปรากฏการณ์ภายในเนี่ย คือหลงขันตัวเองเนี่ย ให้คุ้มครองที่ธาตุรู้คุ้มครองที่วิญญาณธาตุนะ อย่าให้เขาไป วิ่งตามอย่าให้เขาไปยึดเอา ให้เขาเห็นการทำงานของธรรมชาติแค่นั้นเอง เห็นการทำงานของธรรมชาติแต่ละขันธ์แต่ละขันธ์ เห็นแจ้งแล้วตัวเองก็รู้ว่าเขาทำงานอย่างนั้นมันก็ไม่เข้าไปแล้ว มันอยู่เป็นเอกเทศรู้แบบเอกเทศรู้แบบผู้มีปัญญา นะ มันก็จะเปลี่ยนจากวิชาที่มันเคยหลงอ่ะ เคยหลงว่าโอ้ ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย ฉันรู้สึกพอใจมากอะไรเงี้ย ฉันคิดว่าไอ้นู่นดีฉันคิดว่าไอ้นี่ไม่ดีอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้ามันแจ่มแจ้งแล้วมันจะไม่พูดอย่างนี้มันจะคือ พูดก็รู้ ต้องสมมุติพูดกันอ่ะพูดก็รู้ว่า พูดว่าสมมุติใช้ นะ มีอยู่แค่นี้ละการภาวนาน่ะ จะไปมากกว่านี้ก็ไปอยากไปก็ไปถ้าไม่กลัวเสียเวลา นะ ปฏิบัติธรรมนะ ชอบเอาชื่อธรรมะมาพูดโอ้พูดอวดกัน มันไม่ต้องทำเยอะขนาดนั้นหรอก มันเสียเวลา เห็นในใจของเราเห็น แล้วก็ พูดถึงเรื่องของการแยกธาตุ นู่นก็ละเอียดเกินไป นะ ที่จริงมันก็อยู่ในขันธ์นี่แหละ แต่พูดอธิบายไปก็ละเอียดเกินไปคนฟังตาสีตาสาตาบ้านนอกบ้านนาก็งงกันไปหมดแล้วตอนเนี้ย เอาแค่ขันธ์ห้านี่ก็งงอยู่แล้วเนี่ยเป็นไก่ตาแตกเลย ถึงขนาดว่าขันห้าก็มีตัง5 บาท ดอกไม้5 คู่เทียน5 คู่ไปหน่อย นะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงพอ สำหรับความรู้ในเรื่องของปรากฏการณ์ที่ปรากฏ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้ดวงตา เห็นธรรมในเร็ววัน